สุดยอดอาหารดูแลหัวใจและหลอดเลือดโรคเสื่อม NCDs หรือ Non-Communicable Disease ก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันโรคเกาต์พวกนี้นะครับก็คือโรคเสื่อมที่ไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อนั่นเองนะครับซึ่งโรคเสื่อม NCDs เหล่านี้นะครับมักจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดีและปัจจัยแวดล้อมต่างๆอันที่หนึ่งเรื่องของการกินอาหารครับปัจจุบันนะฮะการกินอาหารมักจะมุ่งเน้นไปที่เนื้อแดงปิ้งย่างทอดอาหารแปรรูปน้ำตาลคุกกี้นมเนยพวกนี้นะครับอันที่2ครับก็คือมลพิษมลภาวะต่างๆอันที่3ความเครียดครับทั้งหมด3ปัจจัยอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นร่างกายของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสื่อมจนสุดท้ายนะครับจะทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภาวะหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจหรือที่สมองนั่นเองครับผมจะมาบอก8สารสกัดที่จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเสื่อมต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างมาฟังกันครับตัวที่1ครับน้ำมันมะกอกครับจะช่วยลด oxidative stress หรือลดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราที่เป็นสาเหตุของการเกิดหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองได้ดีมากครับรวมถึงน้ำมันมะกอกนี่ยังช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์และไปเพิ่มไขมัน HDL และยังช่วยลดความดันโลหิตสูงอีกด้วยตัวที่2ครับน้ำมันปลาครับที่มีโอเมก้า3สูงกว่าตามท้องตลาดทั่วไปครับซึ่งตัวนี้นะครับมันช่วยลดการอักเสบและลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันครับตัวที่3วิตามิน D3 ครับและตัวที่4คือวิตามิน K2 ครับทั้ง2เนี้จะทำงานร่วมกันครับจะลดคราบหินปูนนะครับที่ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดและเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันหรือทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบตันแตกตามมาได้ง่ายนั่นเองครับตัวที่5ไนอาซินครับจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่สูงและยังช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้นครับตัวที่6โคเอนไซม์ Q10 ครับตัวนี้จะเร่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นและยังช่วยลด oxidative stress อีกด้วยครับตัวที่7ครับโครเมียมพิโคลิเนตครับจะช่วยควบคุมระดับอินซูลินในร่างกายของเราครับดังนั้นมันจึงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีครับตัวที่8 zinc หรือสังกะสีครับตัวนี้จะช่วยทำให้หลอดเลือดแดงของเราเนี่ยไม่แข็งตัวครับรวมถึงยังช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดได้เป็นอย่างดีครับซึ่งสารทั้งหมด8ตัวนี้ครับจะถูกรวบรวมไว้อยู่ในผลิตภัณฑ์ CHOLES-X ครับที่เป็นสารอาหารบำบัดจากธรรมชาติ 100% ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดป้องกันโรคเสื่อม NCDs เหมาะมากๆครับกับคนที่ป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงมาตรฐานการผลิตนะครับเทียบเท่ากับ Pharmaceutical Grade เป็นมาตรฐานการผลิตยาโดยตรงที่สำคัญเลยนะครับ CHOLES-X มีสเปคตรงตามงานวิจัยเลยสารสกัดทุกตัวนะครับมีผลการศึกษาวิจัยในคนตัวอย่างเช่นตัวน้ำมันปลามีสัดส่วนโอเมก้า 3 สูงกว่าตามท้องตลาดถึง 3 เท่าเลยครับและมีสัดส่วนของ EPA DHA 2 ต่อ 1 นะครับซึ่งเป็นสเปคตรงตามงานวิจัยเลยครับที่หาตามท้องตลาดไม่ได้แล้วครับเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยและยังมีน้ำมันมะกอกนะครับ Extra Virgin Olive Oil ที่มีสเปคตรงตามงานวิจัยที่จะสามารถลด Oxidized LDL ที่เป็นสาเหตุของการเกิดเส้นเลือดอุดตันตีบตันแตกที่หัวใจและที่สมองเพียงทาน CHOLES-X 2 เม็ดต่อวันนะครับจะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่หัวใจและที่สมองได้รวมถึงยังป้องกันโรคเสื่อมต่างๆได้อีกด้วยครับ